สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณในวันนี้ อยากบอกอะไรกับคุณเกิดอะไรขึ้นกับคุณในวันนี้เป็นอย่างไรควรทำอย่างไร ไพ่ทำขวัญช่วยบอกที อยากบอกอะไรกับคุณในวันนี้ เกิดอะไรขึ้นกับคุณ พลังงานตัวคุณเป็นอย่างไร บอกอะไรคุณ ช่วยเหลือ การช่วยเหลือ แล้วคุณต้องการช่วยเหลือ เมื่อคุณช่วยเหลือ แล้วคุณจะได้รับการช่วยเหลือ พอวันนี้พูดถึงการให้การช่วยเหลือ หรือจะมีคนมาช่วยเหลือคุณ ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือ แล้วคุณเป็นคนจิตใจดี ห่วงใย ชอบช่วยเหลือ สถานการณ์ในวันนี้การช่วย การให้ คุณก็จะได้รับ แล้วคุณจะได้รับการให้การช่วยเหลือพลังงาน ที่ดีๆ ด้วยการให้ ด้วยตัวคุณเอง แล้วคุณต้องการความช่วยเหลือ คุณจะได้รับความช่วยเหลือนะ แล้วเป็นอย่างไร คุณคิดอย่างไร คุณจะทำอย่างไรอีก เกิดอะไรขึ้น วิตกกังวล ไพ่อยากบอกอะไรคุณ เหมือนไพ่จะบอกว่า เหมือนตัวคุณเองตอนนี้มีความวิตกกังวล ความเครียด ต้องการมีทางออก มีคนมาช่วยเหลือ คุณจะได้รับการช่วยเหลือนะ มีทางออกได้ แล้วเป็นอย่างไร คุณเป็นอย่างไร ควรทำอย่างไร เกิดอะไรขึ้น สัมผัส สัมผัสได้ การสัมผัสได้ ดูเป็นพลังงานที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้นะ เพราะมีใบแรกเป็นพลังงานที่ดีนะ การช่วยเหลือ การให้ ได้การยอมรับ ได้การรับ การช่วยเหลือ คุณได้ช่วยเหลือคนรอบข้าง ผู้คน แล้วคุณก็จะได้รับการช่วยเหลือ เพราะคุณสัมผัสได้ คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณควรทำอย่างไร เพราะพูดถึงการสัมผัส การเรียนรู้สัมผัสที่จะมีทางออกหาทางออกได้ ควรจะคิด ควรจะแก้ไขอย่างไร แล้วใครจะช่วยเหลือคุณได้ คุณจะได้รับการช่วยเหลือ หรือคุณไปช่วยเหลือผู้คน คนอื่น คนรอบข้าง เพื่อน แล้วคุณจะได้รับการช่วยเหลือ พูดถึงการให้ การรับ การช่วยเหลือ สรุปเป็นอย่างไร จะบอกว่า รักแท้ ความจริงใจ ความให้ ให้ความรัก ความรักแท้ ความมีเมตตา รักเหมือนแม่รักลูก พ่อรักลูก อันเนี้ยเป็นแม่เป็นลูก เป็นความอบอุ่น ความบริสุทธิ์ใจ ความจริงใจ จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้รับการช่วยเหลือเมื่อคุณ มีความจริงใจ นี่จะพูดถึงความช่วยเหลือ การให้ การได้รับ คุณสัมผัสได้ คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร ควรจะทำอย่างไรต่อไป ไพ่อยากบอกคุณ เหมือนไพ่จะพลังงานบอกถึงความช่วยเหลือนะ ได้รับความช่วยเหลือแล้วอย่างไรอีก สถานการณ์ตัวคุณเป็นอย่างไรอีก เกิดอะไรขึ้นกับคุณไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ ไม่เข้าใจกัน ความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจกัน เหมือน เนี่ยเพราะความไม่เข้าใจกัน ความขัดแย้ง เมื่อคุณให้การช่วยเหลือเขา เหมือนการให้นะ ช่วยเหลือให้อภัย แล้วเป็นอย่างไร ควรทำอย่างไรกับปัญหาที่เกิดขึ้น แก้ไขอย่างไร พบปะสังสรรค์ การพูดคุย เรียนรู้ ทำความเข้าใจกัน เมื่อมีความขัดแย้งพูดคุยแก้ไขปัญหาได้ คุณมีเรื่องเครียด เรื่องความไม่เข้าใจกัน เรื่องเพื่อน คนรอบข้าง เพื่อนร่วมงาน พักผ่อน เหมือนไพ่จะบอกให้คุณพักผ่อนดูแลตัวคุณเองสุขภาพ การพักเหนื่อยจากความเครียด ความวุ่นวาย ความไม่เข้าใจกันมากมาย แล้วคุณมีสัมผัส คุณจะคิดนะ เพราะวันนี้พูดถึงสัมผัสแล้วการพักผ่อน ได้เมื่อได้รับการพักผ่อน ผ่อนคลาย อยู่กับธรรมชาติ แล้วคุณจะรู้ว่าควรจะทำอย่างไร จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ เพราะคุณมีสัมผัส สัมผัสพิเศษ สัมผัสที่ดี เรียนรู้ เข้าใจ หาทางออกได้ ว่าจะแก้ไขอย่างไร ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ สรุป งอกเงย อันนี้ก็พูดถึงเรื่องราวดีๆนะ เหมือนไพ่อยากบอกกับคุณน่ะ แนะนำคุณมีเรื่องเครียด เรื่องไม่เข้าใจกัน ความขัดแย้ง แล้วแต่ละคนละท่านที่เกิดขึ้น จะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน ความรัก ชีวิตคุณนะตอนนี้ หรือเรื่องกับเพื่อน เพื่อนร่วมงาน เพื่อน คู่ และที่ไม่เข้าใจกันน่ะ ให้พูดคุย พบปะสังสรรค์ แล้วพักผ่อน แล้วงอกเงยอ่ะ ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้างอกเงยไม่ว่าเรื่องเงินน่ะ จะก้าวหน้าการงานชีวิตคุณ จะงอกเงยก้าวหน้า แล้วอย่างไรอีก บอกอะไรกับคุณอีก สถานการณ์ตัวคุณเป็นอย่างไร ได้รับสิ่งที่คุณรอคอย คุณจะได้รับสิ่งที่คุณรอคอย คุณหวัง คุณปรารถนา คุณรออยู่ คุณจะได้รับ ในวันนี้ หรือคุณรอคอยอยู่ในตอนนี้ คุณจะได้รับ ที่คุณรอคอย ผู้นำ คุณมีความเป็นผู้นำ เป็นที่พึ่งที่ปรึกษา ความก้าวหน้า คุณรู้คุณเข้าใจ มหาอภิมหาเศรษฐี แล้วจะเหมือนไพ่บอกว่าที่คุณรอคอยที่คุณหวังที่คุณปรารถนา ที่คุณคิดคุณวางแผนไว้ คุณจะได้รับนะ ในวันนี้ให้คุณเริ่มต้นพัฒนาปรับปรุงตัวคุณเอง ด้วยการให้แล้วคุณจะได้รับความช่วยเหลือทำให้ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า แต่เหมือนไพ่จะบอกคุณในวันนี้ ในการรับการช่วยเหลือความแก้ไขการพูดคุย เรียนรู้พักผ่อนเพื่อความมั่นคงไปในอนาคตข้างหน้า พบโอกาสที่ดีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณน่ะ ความจริงใจความรักแท้จริงใจความจริงใจบริสุทธิ์ใจที่มีให้คุณแล้วคุณที่ตัวคุณเองมีแล้วคุณก็จะได้รับน่ะ เพราะเป็นแรกรับการช่วยการให้แล้วก็จะได้รับ นี่ก็งอกเงยก้าวหน้าชีวิตคุณไม่หยุดอยู่แค่นี้นะอันนี้อภิมหาเศรษฐี ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวไปข้างหน้ามากมายอีกใบเหมือนดั่งที่คุณคิดคุณหวังคุณต้องการเพราะคุณมีความเป็นผู้นำณตอนนี้ หาหนทาง ช่วงเวลาที่คุณต้องหาหนทางให้ชีวิตคุณก้าวหน้าตั้งแต่วันนี้ ดูแลตัวคุณเองสุขภาพชีวิตจิตใจเพราะทุกอย่างที่คุณต้องการที่คุณปรารถนาที่คุณรอคอยมาจากตัวคุณด้วยนะคุณสัมผัสได้ ว่าคุณจะทำอย่างไรแก้ไขอย่างไร จะพูดไม่ว่าการกระทำเพราะคุณมีสัมผัสเรียนรู้เข้าใจ พักผ่อน ผ่อนคลายกับความเครียด ดีใจ พบกับเรื่องราวดีๆทำให้คุณมีความสุข แล้วให้คุณมีความสุขกับทุกๆวันตั้งแต่วันนี้ไปนะแล้วคุณก็จะได้รับสิ่งดีๆและการให้แล้วคุณก็จะได้รับ เหมือนไพ่จะพูดถึง เหมือนพูดถึงณตอนนี้วันนี้เวลานี้คุณเรียนรู้พัฒนาตัวคุณเอง ที่มีเรื่องเครียดเรื่องราวมากมายที่ไม่สมหวังที่คุณปรารถนาไพ่ก็ย้ำซ้ำนะ ช่วยเหลือเนี่ยเมื่อคุณให้ด้วยความรักความเมตตาความจริงใจคุณก็จะได้รับการช่วยเหลือทุกอย่างที่คุณรอคอย จะเกิดขึ้นกับคุณ ต่อไปข้างหน้าเพราะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปในชีวิตคุณ ให้มีความสุข กับ ทุกๆเรื่องให้ดีใจอ่ะ แก้ไขปัญหาได้เสน่ห์ดึงดูดอ่ะคุณมีเสน่ห์ ด้วยคุณดึงดูดด้วยเสน่ห์คุณอ่ะดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามา ด้วยพลังตัวคุณเอง คุณจะพบ กับสิ่งดีๆโอกาสที่ดีที่คุณรอคอย นี่ก็พี่อภิมหาเศรษฐีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านี่ก็ย้ำซ้ำนะคุณก็จะงอกเงยก้าวหน้าต่อไป ในชีวิตคุณในทุกๆด้าน